Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ ไทย force of will และบริษัท kid and Kids จำกัด สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดล หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดเอามาให้ดูกันเลยว่า ของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้าง นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ดเกม Force of Will นั่นเองนะครับผม โดยวันนี้พี่ชินก็รับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยจ้า สวัสดีครับ โดยในวันนี้ครับผมเราจะมาแกะให้ดูกันดีกว่าว่าชุด Starter Deck ธาตุมืดนะครับผมกล่องนี้นะเนี่ยข้างในมีอะไรบ้างนั่นเอง ก่อนจะไปแกะให้ดูกัน ก็คงจะต้องขอพูดถึงธาตุมืดนิดนึงนะครับผมธาตุมืดเนี่ยเป็นธาตุที่เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครไปเล่นเป็นการ์ดเกม หรือเล่นเป็นพวกตามเกมต่างๆ จะเข้าใจเลยว่าธาตุมืดนั้นเนี่ยจะเป็นธาตุที่มีความสามารถค่อนข้างสูง แต่แลกมากับความสามารถที่จะต้องอาจจะทำให้ตัวเองเจ็บตัวเองบ้าง หรือว่าความสามารถอื่นที่เกี่ยวกับการชุบชีวิตบ้าง เพราะว่าธาตุมืดเนี่ยอาจจะหมายถึงปีศาจนะครับผมยมทูตซอมบี้อะไรพวกนี้นั่นเองดังนั้นเนี่ยก็จะมีลูกเล่นเกี่ยวกับพวกการชุบชีวิตขึ้นมาจากหลุมบ้างนะครับผม มีเรื่องของการตีแรงๆสูงๆบ้าง ทำลายโหดๆบ้าง แต่อาจจะเราต้องเจ็บตัวบ้างนั่นเองก็คือแบบเหมือนเขาเจ็บเราก็เจ็บด้วย แต่เขาจะเจ็บมากกว่าอะไรแบบนี้ ดังนั้นใครที่ชอบอะไรที่มันแบบเป็น dark dark มืดๆแล้วก็กล่องนี้เป็นอีกกล่องหนึ่งที่แนะนำเลยนะครับผมเอาละครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันดีกว่าว่าหน้ากล่องมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยมาดูที่ชื่อก่อนละกัน อันนี้จะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า Darkness Starter Deck Jet Black Phantom นั่นเองครับผม โอ้ ชื่อเท่นะ ดูน่ากลัวมากเลยนะครับผม ดูแบบดูดีมากเลย ส่วน Presenter ดูการ์ดหน้ากล่องก่อนดีกว่า ก็จะเป็นตัวที่เด็ดอีกตัวหนึ่งในกล่องนี้นั่นก็คือ Arstema The Fallen Angel of Desolation นั่นเอง โอ้โห ก็เป็นการ์ดที่สวยนะครับผม ดูดีดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งอยากได้ใช้เหลือเกินนะครับผม จริงติดใจธาตุมืดเพราะตัวหน้ากล่องนี่แหละสวยมากๆ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว Ruler ที่เป็นแทนตัวเราในกล่องนี้นั่นเองครับผม ส่วนด้านข้างด้านบนก็จะเหมือนเดิมนะครับผมก็จะมีรายชื่อมีชื่อโลโก้แล้วก็มีชื่อชุดเหมือนกันหมดเลยนั่นเองด้านบนก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผมด้านหลังก็เหมือนเดิมมีรายละเอียดว่าในชุดนี้นั้นเนี่ยมีอะไรบ้างมีให้ตัวไหนกี่ใบยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็มีมอกของบริษัท Kid and Kiss นั่นเองแล้วก็ผมเราจะมาแกะดูข้างในกันแล้วจ้าว่ามีอะไรบ้าง ของข้างในก็จะเหมือนเดิมนะครับผมก็จะมีตัวการ์ดมาให้1กล่องนะครับผมคู่มือการเล่นแบบเข้าใจง่ายเป็นสีๆมาก่อนแล้วก็จะมี playmat นะครับผมที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้เป็นสนามการเล่นแล้วก็คู่มือการเล่นฉบับละเอียดนั่นเองครับผมทั้งหมดนี้คือมีให้ใน Starter Deck ทุกกล่องเลยจากนั้นครับผมด้านนี้ก็จะเหมือนเดิมก็จะมีการ protector มา1ชั้นและ2ชั้นนั่นเองนะครับผมก็ดีแล้วที่ใส่2ชั้นถ้าเกิดใส่3ชั้นเดี๋ยวมันจะเป็นหมูไปเอ้ยไม่ใช่นะครับผมเอาละโอ้แกะดีกว่าแกะด้านไหนดีนะครับผม พอดีไม่ค่อยมีเล็บ ตรงนี้เลยฮึบ ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ดันออกมานิดนึงแล้วกันเงียบแล้วก็อีกนิดนึงเงียบโอเค ได้แล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นการ์ดทั้งหมดนั่นเองก่อนอื่นเลยก็คงต้องขอเริ่มที่ Ruler ก่อนละกันนะครับผมก็จะเป็นตัวแทนของเรานั่นเองกับใบนี้เลยเซน The Warrior of Cyan Dimension นั่นเองครับผมก็ชื่ออ่านยากนิดนึงนะครับผมอาจจะอ่านว่า CN Dimension ก็ได้หรือจะว่า CN ก็ได้นั่นเองเพราะว่าพอดีไปกดใน Google Translate มาบางทีมัน C กับ N มันไม่รู้จะอ่านยังไงมันเลยอ่าน CN มาให้นั่นเองครับผมก็ออกเสียงเป็นควบกล้ำไปละกันอย่าไปคิดมากแต่ก็จะเป็น Ruler ที่เรียกได้ว่าเก่งกาจอีกตัวหนึ่งนั่นเองครับผมและพอทำการ Judgment หรือใช้ความสามารถ J Active มันก็จะกลายเป็น J Ruler หรือก็คือ Anubis The Guardian of Throne นั่นเองทุกคนน่าจะรู้จักเทพ Anubis อยู่แล้วนะครับผมก็อยู่ในนวนิยายหรือว่าอยู่ในเกมในการ์ตูนหลายเรื่องทีเดียวเกี่ยวกับ Anubis นั่นเองก็เป็นอีกตัวที่มีความเก่งกาจนั่นเองครับผมในเรื่องของความสามารถแล้วก็มีความเท่มากๆด้วยเพราะมันเป็น Anubis นั่นเองโอ้โหดูดีครับผมเหมาะกับธาตุมืดสุดๆไปเลยก็ว่าได้นี่ก็จะเป็นตัว Ruler กับ J Ruler ที่ให้มาในชุดนี้นั่นเองพลังโจมตี 1,000 พลังป้องกันก็ 1,000 นั่นเองครับผม ต่อมาเราจะมาดู Resonator กันมาดีกว่านะจ๊ะว่าให้อะไรมาบ้างนะครับผม Resonator ใบแรกเลยนะครับผมกับใบนี้เลย Arstema The Fallen Angel of Desolation นั่นเองหรือก็คือตัวที่ไปเห็นในหน้ากล่องนั่นเองครับผมเห็นอย่างนี้นะพลังน้อยๆอย่างนี้นะครับผมแต่ความสามารถนั้นล้นเหลือจริงๆกับ Attack 600 Defense 600เท่านั้นเองแต่ไม่ต้องห่วงครับผมว่าเขาสามารถเร่งพลังได้ไม่ต้องห่วงเลยค่าไล่ก็ถือว่าน้อยนะครับผมก็จะใช้วิวท่านมืด2อันกับอะไรก็ได้อีก3อันนั่นเองก็รวมเป็น5ใบนั่นเองให้มา1ใบ การ์ดใบถัดมาครับผมก็จะเป็น All Pierce นะครับผม The Nether Player คือจริงๆ ใบนี้เนี่ยถ้าเกิดใครเคยอ่านการ์ตูนนะครับผมอาจจะเห็นว่ามันอ่านว่า Orpheus ก็ได้หรือ Orpheus ก็ได้ คือถ้าเกิดไปกดใน Google Translate มันจะอ่านออกเสียงประมาณ All Pierce นั่นเอง แต่ถ้าเกิดในการ์ตูนมันเขียนว่า Orpheus อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอ่านตามแบบฉบับคนญี่ปุ่นก็ได้นี่คือแล้วแต่จะคิดละกัน แต่แปลว่าถ้าเกิดพี่ชินออกเสียงตาม Google Translate ก็จะได้เป็น All Pierce นั่นเอง ก็เป็นอีกฟลอยใบหนึ่งที่ให้มาในกล่องนี้นะครับผม ก็จะมีพลังโจมตี 600 พลังป้องกัน 200พลังโจมตีก็จะเยอะหน่อยไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่ามันสามารถชุบได้นั่นเอง ตรงนี้ก็จะมีค่าไล่เป็นวิวธาตุมืด 1 กับอะไรก็ได้อีก 3 นั่นเองครับผม ก็เป็นอีก Resonator ใบหนึ่งนะครับผมที่เก่งกาจเลยทีเดียว มาดู Resonator ใบถัดมาครับผมอันนี้คือให้มา 2 ใบเป็นฟลอยเหมือนกันกับ Nidhogg The Hell Dragon นั่นเอง ใบนี้ค่าไล่น้อยนะครับผมแต่พลังสูงมาก ค่าไล่คือวิวมืด 2 กับอะไรก็ได้อีก 2 แต่ว่าพลังโจมตี 1,200 พลังป้องกัน 200 นั่นเอง แต่จะมีข้อเสียตามมานั่นเองครับผมคือพลังมันเยอะก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการเสียเลือดเพื่อจะรักษามันไว้นั่นเอง แต่ก็ซีเรียสไหมไม่ซีเรียสเพราะว่าเด็กธาตุมืดมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมเน้นให้ฝั่งตรงข้ามเจ็บกว่าเราให้ได้นั่นเอง นี่คือให้มา 2 ใบนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น Resonator ตัวเล็กๆบ้างละ นี่ก็จะเป็นตัวเล็กๆสำหรับบุกต้นเกมนะครับผมกับ Skeleton Soldier นั่นเอง ตัวนี้ก็จะให้มา 4 ใบนะครับผม ก็มีพลังโจมตี 200 พลังป้องกัน 200 ค่าไล่ถูกมากนะครับผมกับค่าไล่วิวมืด 1 เท่านั้นเอง ค่าไล่น้อยมากๆ และมีความสามารถในการเบรกด้วยเก่งกาจสุดๆนั่นเอง มาดูธาตุมืดใบถัดมานะครับผม อันนี้คือให้มา 2 ใบกับ Familiar of Hades นั่นเองครับผมก็จะเป็นแนว demon มานะครับผมถือ 3 ง่ามมา ตัวนี้ค่าไล่ก็จะมีวิวมืด 1 กับอะไรก็ได้อีก 2 นะจ๊ะ มีความสามารถในการเบรกด้วยนะครับผมเก่งกาจเลย และก็มีพลังโจมตี 600 พลังป้องกัน 400 ซึ่งถือว่าเยอะนะครับผมปกติค่าไล่ประมาณรวมกัน 3 เนี่ยมันจะสัก 400 400 เอง ตัวนี้คือ 600 กับ 400 เลย แต่มันก็จะมีพวกข้อเสียปะปนมาตามความสามารถของเขานั่นเอง การ์ดใบถัดมาครับผมอันนี้คือให้มา 4 ใบกับ Lantern The Spirit of Grave Keeper นั่นเองตัวนี้ก็จะค่าไล่แค่ 1 นะครับผม หรือคือวิว 1 เท่านั้นเอง แต่ได้พลังโจมตี 500 พลังป้องกัน 500 น่ากลัวมากๆ พลังเยอะสุดๆครับผม เพียงแต่ว่าข้อเสียมันก็มีเหมือนกัน เพราะว่ามันตายง่ายมากนั่นเองครับผม แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าคุ้มแล้วกับ 500 500 กับค่าไล่แค่ 1 เก่งกาจเวอร์ๆเลยครับผม มาดูธาตุมืดใบถัดมาบ้างดีกว่า นี่ก็จะให้มา 4 ใบเช่นเดียวกันกับ Ghost Sword Man นั่นเอง ใบนี้ก็จะเป็นพลังโจมตี 200 พลังป้องกัน 200 นะครับผมค่าไล่น้อยอีกแล้วก็คือวิวมืด 1 กับอะไรก็ได้อีก 1 และมีความสามารถในการเบรกด้วยครับผมเก่งกาจอีกแล้วนั่นเอง ธาตุมืดใบถัดมานี่ก็จะให้มา 4 ใบเหมือนกันครับผมกับ Bloodthirst Baron นั่นเอง ตัวนี้ก็จะมีค่าร่ายเป็นวิว1กับอะไรก็ได้อีก 2 นะครับผมก็คือค่าเล่นรวมเป็น 3 มีความสามารถในการเบรกด้วย และพลังโจมตีสูงปรี๊ดครับผมกับ Attack 800 Defense 800 เยอะมากๆ ค่าร่าย 3 แต่ได้ 800 800 นี่คือแบบเยอะเยอะสุดๆนะครับผมเยอะฝุดๆไปเลย แต่ก็มีข้อเสียตามมาอย่างที่บอกธาตุมืดจะเป็นอย่างนี้แหละ พลังเยอะก็จริงแต่ว่าข้อเสียก็จะมีนั่นเอง อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยคือเมื่อตัวนี้โจมตีปุ๊บก็เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของการทำลายอะไรขึ้นมานั่นเองครับผม แล้วก็จะมีใบถัดมาตัวนี้ก็จะค่าร่ายเยอะหน่อยกับดูลฮัน The Dead Knight นั่นเอง ตัวนี้ค่าร่ายเป็นวิวมืด 2 กับอะไรก็ได้อีก 2 นะจ๊ะ แต่ก็จะมีพลังโจมตี 600 พลังป้องกัน 600 นั่นเองครับผม แต่ไม่มีความสามารถในการเบรกนั่นเอง ให้มา 4 ใบ การ์ดใบถัดมาครับผม ตัวนี้ให้มา 2 ใบเลยกับ Skeleton Horseman นั่นเองนะ เจ้า Skeleton Horseman ตัวนี้เนี่ยก็จะมีค่าร่ายเป็นวิวมืด 1 กับอะไรก็ได้อีก 1 นะครับผม มี Attack 400 Defense 400 และมีความสามารถในการเบรกนั่นเอง การ์ดใบถัดมาครับผม ตัวนี้ให้มา 2 ใบเหมือนกันกับ Dragon Zombie The Necro Dragon ตัวนี้พลังสูงอีกแล้วนะครับผม ค่าร่ายคือวิวมืด 1 กับอะไรก็ได้อีก 3 มีความสามารถในการเบรกด้วย แต่ว่าพลังโจมตี 1,200 และ Defense 1,000 ครับผม เยอะเยอะสุดๆไปเลย แต่ข้อเสียก็จะมีนั่นเอง ก็เป็นตัวที่เหมาะกับความเป็นธาตุมืดจริงๆครับพลังเยอะมากๆ ค่าร่ายโลแค่ 4 แอด1,200 Defense 1,000 โอ้ย น่ากลัว เอาแล้วก็ผมใบถัดมา ตัวนี้ก็จะเป็น Power of Heartlet นั่นเองอ่ะ Heartlet นั่นเอง ใบนี้จะเป็น Addition Resonator แล้ว หรือก็คือการ์ดประเภทสวมใส่นั่นเองครับผม แปะให้ Resonator ก็จะเกี่ยวพวกการบวกพลังอะไรไปนั่นเอง ก็มีค่าร่ายก็แค่วิวมือหนึ่งเท่านั้นเองครับผม เรียกได้ว่าใช้งานง่ายมากๆเลย ใบถัดมาครับผมใบนี้ก็จะเป็นการ์ด spell ประเภท Chant นั่นเอง Binding Chain ใบนี้ก็จะเป็นวิวมืด 1 กับอะไรก็ได้อีก 2 นะครับผมก็จะเป็นเวทแนวเกี่ยวกับพวกการจับพลังฝ่ายตรงข้ามลดนั่นเองนะครับผมลด At ลด defense อะไรประมาณนี้ การ์ดใบถัดมาครับผมก็จะเป็น Spell Chant เหมือนกัน ใบนี้ให้มา 4 ใบเลยครับผมกับ Soul Sympathy นั่นเอง ใบนี้มีความสามารถในการเบรกด้วยนะครับผมใช้งานง่ายมาก แล้วก็มีค่าร่ายเป็นวิวมืด 1 กับอะไรก็ได้อีก 1 นั่นเองครับผม การ์ดเวทใบถัดมา อันนี้จะเป็นแนวการ์ดกับดักแล้ว และก็คือ Spell Chant Standby นั่นเองกับ Grasp of Life นั่นเองครับผมใบนี้ก็จะเป็นแนวการ์ดกับดักนั่นเอง ก็เป็นการ์ดกับดักที่รุนแรงนะครับผม รุนแรงถึงรุนแรงมากนั่นเอง ก็จะมีค่าร่ายเป็นวิวมืด 2เท่านั้นเองครับผม นี่ก็จะเป็นการ์ดทั้งหมดที่เป็น Resonator กับการ์ดเสริมต่างๆนั่นเอง ส่วนที่เหลือนะครับผมก็จะเป็นพวกDarkness Magic Stone ก็คือ Magic Stone ธาตุมืดนั่นเองเอาไว้คอยสร้างวิวธาตุมืดให้เรานำไปใช้กันนะครับผมก็ให้มา 10 ใบนั่นเอง ทั้งหมดนี้นะครับผมก็คือการ์ดทั้งหมดที่ให้มาในชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นพวกResonator การ์ดเสริมต่างๆ นั่นเองครับผม แล้วก็บอกไว้ก่อนเลยว่าแต่ละตัวนี่คือเก่งกาจและก็น่าเล่นสุดๆครับผม คือจริงๆแล้วเนี่ยปกติพี่ชินจะต้องเอา Ruler กับ J Ruler มาวาง แต่วันนี้ขอวางตัวนี้คู่ด้วยเพราะมันสวยงามและก็น่ารักจริงๆครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ review Starter Deck ธาตุมืดในชุด ชื่อว่า Jet Black Phantom นั่นเองนะครับผมโดยพี่ชินเองสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review การ์ดเกม Force of Will คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คราวหน้าก็จะหยิบ Starter Deck ที่เหลือมา review กันต่อให้จบแน่นอนสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย